ครับผม
ไปดูกันต่อคลิปสุดท้ายค่ะ
คลิปสุดท้ายครับเป็นคลิประหว่างน้องวันใหม่กับคุณเนสเขาบอกรักกันใช่
battle กันเหรอ อ่าจัดให้นะคะก็
ครับผม
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอน้องวันใหม่นะคะ
อืม
บอกรักเนสนะคะโดยมีคุณหน่อง
ครับ อืม อืม
ช่วยแบบ improvise ให้นะคะ
อ่าใช
คราวนี้น้องเนสนะคะ
่
เจอล่าสุดก็เลยฝากขอบคุณมาด้วย
ครับผม
แต่มีไบร์ทมาแจมด้วยนะ ต้องต้องตั้งใจฟังนะว่าไบร์ทพูดตรงไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ต้องตั้งใจฟัง ครับผม
อ้าวยังไม่เล่นเหรอ
ไม่เอา
โอ้โห
อันหนึ่งเหรอ
พี่เนส
เหนือ
af9
เป็นเก้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจัง
น่ารักจัง น่ารักจัง
จุ๊บจุ๊บทีนึง จุ๊บทีนึงของจุ๊บ โอ เค
Love love you ได้เลย
love love love
อยากจะบอกวันใหม่ว่าพี่เนทรักวันใหม่มากนะคะ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่มีแบบโอกาสได้ไปใกล้ชิดแต่ว่าดูวิดีโอทุกวันก่อนนอนก็ดูหลาย ๆ รอบนะคะ แล้วขอบคุณวันใหม่มากที่แบบพูดให้พี่เนทนะคะ เพราะว่าพี่แจ๊คบอกว่ากว่าจะพูดได้ก็แบบหลายคนบอกว่า ถ้าอารมณ์ไม่ค่อย joy หน่อยไม่พูดแต่พี่เนทถือว่าพี่เนทโชคดีมากที่แบบอยู่ในช่วงที่วันใหม่พูดให้พี่เนทได้นะคะ แล้วพี่เนทจะไปเจอบ่อยๆนะ
แล้ว แล้วทำไมชอบวันใหม่คะ
วันใหม่น่ารักอ่ะ คือจริงๆเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ แล้วก็วันใหม่เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ไม่ใช่ก็รักเด็กอะก็รักวันใหม่อะวันใหม่ขอหอมแก้มหน่อยนะ
วันใหม่กับไบร์ทนะคะ
อะไรก็รักวันใหม่ดี
เนาะ
ใช่
เออคือจริงๆแล้วไบร์ทยืนอยู่ข้างๆแล้วไบร์ทแซวบอกว่าแหมนางงามเชียร์รักเด็กนะคะแล้วน้องบอกอะไรอ๋อแซวกันนะคะอ่ะไปดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับแฟนคลับจะได้แหมฟินกันไป
อืม อ๋อ อืม ครับผม จะจะได้ฟินกันไป
ไปดูค่ะ
ครับผม วันใหม่กับไป
อะไรอ่ะวันใหม่กับไบร์ทนะคะจริงๆมีคลิปของไบร์ทด้วยนะ
อืม อ่าครับ
เดี๋ยววันหลังมาดูไบร์ทเมาส์เนสโอ้โหฮามากจริงๆสไตล์ไบร์ทอะค่ะแบบพูดตกใต้นิดนึงไบร์ทว่าเนอะนิดน่ะเออนะคะ
อืม
ก็ติดตามด้วยละกันนะคะกับคลิปเด็ดๆของเราค่ะส่วนน้องเป็นต่อ
ครับผม ใช่ครับ